อยากคืนดี เอาจริงๆนะในใจลึกๆเนี่ยอยากคืนดีจนใจสั่น อยากคืนดีจนตัวสั่นนะภายในนี่มันร้อนรุ่มมันรุ่มเร้ามันรุ่มร้อนไปหมดแล้วอยากจะคืนดีอยากจะกลับมาคืนดีแต่ว่าอีโก้มันค้ำคอ นะมันทำอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียเครดิตอยากกลับมาคืนดีมากๆแต่ต้องบอกว่ากลัวเสียฟอร์มกลัวเสียหน้านะคนคนนั้นเนี่ยบางทีเผลอๆเขาพูดไม่ดีกับคุณด้วยตอนที่ห่างหายกันไปอ่ะนะแล้วพอเขาพูดไม่ดีเขาก็กลัวว่าถ้าเขากลับมามันจะเสียฟอร์มหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่กล้าที่จะกลับมาไม่กล้าแบกหน้ามาหาคุณแต่ถ้าถามว่าอยากจะกลับมาไหมอยากกลับมาอยากกลับมาง้ออยากกลับมาขอคืนดีแต่กลัวเสียฟอร์มกลัวเสียหน้าแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะ เหมือนกับอีโก้มันค้ำคออ่ะพูดไม่ดีด้วยอะไรด้วยเนาะก็เลยไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงคือทำตัวไม่ถูกอ่ะไม่รู้ว่าจะง้อด้วยวิธีไหนยังคิดไม่ออก <laughs> ยังคิดไม่ออกว่าจะมาแบบไหนนะเอาจริงๆน่าสงสารเหมือนกันเนาะคนเนี้ย <laughs> เหมือนว่าอยากกลับมาว่าไม่รู้จะทำยังไงคิดหาวิธีไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเอาแบบไหน